ต้องอยู่กับผมแล้วนะครับกาย ผมไม่ได้เจอกันนาน เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเน็ต ผมเลยใช้เน็ตแม่เนี่ย เห็นไหม โอเค เราจะมาเล่นเกมยิงซอมบี้กันนะครับ อืม
ครับผมเราจะมาเล่นเกมซอมบี้นะครับผม
อะไรเหรอ โอ้ โอ้ย ไปเริ่มกันเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาหนาหน่อยเดี๋ยวว่า ด่านนี้ ก็ได้ Oh my god
ย่าเขากวาดอยู่เห็นไหม ขึ้นไปอยู่บนหมอก
นี่เอาไว้นี่อะไรนี่
โอ้ my god
ขึ้นไปอยู่บนหมอก
มา ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ ซอมบี้เหรอเนี่ย นี่คือซอมบี้ใช่ไหมมึง อันนี้มันเดินไม่ได้นะครับ เราเนี่ยเดินไม่ได้ ต้องอยู่กับที่เท่านั้น เออ
อ่ะเรียนเท่าไหร่
ยิงยิงยิง ยามา เออ ยามา เยี่ยม โอ้ย ยามา ยามา เรียบร้อย
มีลากมาเลยก่อนก็ได้
บอกให้ใช้ปืนลูกซองนะมึง หมามาทำพือ พึ่ง ผมเล่นเกมนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ใช้ไม่ค่อยได้อะพูดง่ายๆ ป้า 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 ป้าง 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 ไม่นะ โอ้ my god
เอาไปกวาดกวาดแล้วก็อยู่ตรงฝา
กูตายแล้ว ป้าง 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 อืม อืม โอ้ไม่ โอ้กูเนกตายเลยกู
เหลือ
โอ้ด่านแต่ละด่านนี่มันยาก ด่านด่าน อืม โอ้ย เอานี้แล้วกัน มา มาเลยนะ ไม่ต้องบอกแหละ เอานี่
มาถึง
ในเกมนี้มีปืนอันนั้นด้วยนะ แกตอลิงอ่ะ มินิกัง ชอบ
อ่ะก็นี่นอนหัวโขกไม่เราเนี่ย
กบมาทำไม กบมาทำไม ตาย ตายฮะ
เอาชาร์จแบตหัวเตียงไม่ได้แล้วอ้วนจบนอนเล่นบนหัวเตียงไม่ได้แล้วมึง เรียบร้อย
เราต้องระวัง
อ่า
ดี
กบอย่าเข้ามาใกล้นะ
ไอ้ที่แขวนไอ้แอร์เก่านี่ไม่ใช้แล้วใช่ปะ
ค้างคาวนี่มันรำคาญกูจัง ยอดชนะเรียบร้อย ยิงซ้ำอีก เรียบร้อยฮะภารกิจสำเร็จ เรียบร้อยมาได้หนึ่งได้ทองหนึ่งอัน
ช่วยเลย ตัวเองเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนดีกว่า เออ เอาปืนนี้แล้วกัน ติดตั้ง ชวม ปืนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปืนไฟยังไม่ได้ปืนระเบิดยังไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่ได้
เป็นเอา
เดี๋ยวนี้บังปืนมันในกันว่ะ
ล้างมาใหม่
แกตเตอริงอ่ะ ปืนระเบิดอันแดง ระเบิดยังไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่ได้ มาดู ดูโฉม นี่อย่างที่ ชอบมาก
ล้างมาใหม่
นอนอ นอ เท่ใช่ไหมครับ นอไม่ธรรมดา อันนี้ปืนที่มี มีอันนี้กับอัน นี้ อันนี้ก็เป็นงู โอ้ยรู้สึกปวดคอยังไงไม่รู้เอาตัวนี้แล้วกัน ไม่กลัวใครจะไปกลัวเราฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะมา ไป ลง ไม่เหลือ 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 จะให้กูมาเยอะทำไมเนี่ย เอาปืนอะไรนะ นี่มันชื่อปืนอะไรนะ เราขอคิดก่อนปืนอะไรนะ มันเกี่ยวกับไอติมเลยแหละ ยิงทีสองตัวเลือกเลยอะ บอกเลย มันทะลุซอมบี้ เออเออชื่อมันกับไอติมเลยฮะ จำไม่ได้ละ เยี่ยมจำไม่ได้ น่า เป็นไง อย่ามา เดี๋ยวยิงตรงหัวป้า เยสเชอร์ ป้า ป้า เรียบร้อย อย่าลงมา อย่าลงมา มาทำไม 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 ป้าเรียบร้อย น็อกไปซะเถอะ ชมชมชม
Yes มีสายชาร์จให้แม่มีสายชาร์จอยู่
โอ้ใช่ ชิบหายแน่ โอ้ ยิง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 
เอาอย่างนี้ครับยิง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 จนหมดแม็กครับ ยิงผีตายไปประมาณสิบตัวแล้วครับ
เออ อะไรล่ะ
ตอนนี้เลือดผมใกล้จะหมดแล้วครับ
เหรอ ไม่จริงอ่ะ ยังไม่หมด เลือดยังเยอะอยู่ ปัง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  มาทำปืนนี้ชื่อปืนอะไรนะ มาทำปืนนี้ชื่อปืนอะไร
ไม่รู้หาดู
แมกนัมใช่ใช่ใช่แมกนัม ปืนแมกนัม จำได้ แมกนัมแมกนัมแมกนัม
ชาร์จแบตตรงไหนชาร์จไม่ได้แล้วตรงนั้นอะ
ยิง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 
นั่งได้แต่ชาร์จไม่ได้แล้วไม่มีสายชาร์จแล้ว
ป้าง
ก็นั่นแหละสายชาร์จอยู่นั่น
โอ้ my god ตายตาย ได้เวลาตายของเราละยา วับ ไม่เหลือ จะตายแล้ว ใครรู้ว่าผมจะลอกไม่ลอกอะ
ดูพ่อ อ่ะพ่อ
ทำไมทำไมหนูจะไม่หนูจะไม่
อันนี้ เออไม่ใช่
จะวาง
มาปึ้งปึ้ง
ไอ้รถแบบทิ้งไปเหอะมันใช้ไม่ได้นะถึงเวลามันใส่ตรงนี้เดี๋ยวแม่ลุกลังซื้อมาเพื่อ เอ้าอันนี้ลุกมาก่อนพ่อ
มาสิบสี่ป้าง
เร็ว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 ลูกไปอีกยังไม่ได้ไปล้างเลย
เฮ้ย ภารกิจสำเร็จ
เอาดูรถดูเครื่องพ่อเนี่ยเอา ดูเปล่า
มัมปึ้ม
ดูไหมไม่ดูปิด
แค่พ่อ ดูได้
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
โอเคหา
โอเคฮะ มา มาต่อ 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 มาต่อ
อันโชว์ป้าที่ไหนไม่ได้โชว์แล้วพี่อ่ะ เอ้า ไร้สาระไง ไม่เห็นจะซ่อน
โอเคฮะ part นี้ part นี้สั้นๆพอ
มา แล้ว
โอเคฮะ ดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย
อันนั้นนะ